สวัสดีครับ วันนี้ที่กองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดอำนาจเจริญที่1นะครับ เรามีการเพาะข้าวนะครับ วันนี้นะครับท่านที่พาทำพาดำเนินการนะครับ คือท่านปลัดจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ท่านฤทธิสันเทพิทักษ์ขออนุญาต นำเรียน ถามครับว่าที่พากำลังพลเนี่ยพาทำนาพาปลูกสวนเนี่ย เรามีวัตถุประสงค์ยังไงครับ ถึงได้ทำอย่างนี้ครับนาย
ครับการดำเนินการชีวิตเนี่ยครับของเรานี่เราต้องใช้ เศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
มาในการทำงาน แล้วก็ ในการดำรงชีวิตนะครับซึ่งเศรษฐกิจพอเพียงนี่
ครับผม
เป็นแนวคำสอนของรัชกาลที่9นะครับในฐานะที่เราเป็นภาคราชการเนี่ย เราก็ไป บอกสอนชาวบ้าน ตลอดว่า ให้ดำรงตนตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ
ครับ
ในฐานะที่ เป็นหัวหน้าฝ่ายอำนวยการกองอาสารักษาดินแดนนะครับ
ครับ
เรามีพื้นที่ ซึ่งพอจะเป็นแปลงสาธิต ในการทำเศรษฐกิจพอเพียงได้นะครับเราก็ต้องให้กำลังพลที่เราอยู่นะครับ ช่วยกัน นะครับไม่ว่าจะเป็น ดำนา
ครับ
นะครับปลูกข้าว ปลูก สวน นะครับเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะครับเพื่อเป็นตัวอย่างแล้วก็ ของต่างๆที่เราได้เนี่ยนะครับเราก็จะมาบริโภค นะครับที่เหลือก็มีการแจกจ่าย
ครับ
และก็ไปขายในโอกาสต่อไปเพราะว่าการดำรงตนตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงเป็นเรื่องที่สำคัญซึ่งทุกภาคส่วนเนี่ยต้องไปปฏิบัติเหมือนผมเรียนแล้วว่าต้องใช้ในการดำรงชีวิตและก็ทำงานเพื่อให้ ชีวิตของเราดำรงตนแบบมีความสุขตามอัตภาพครับ
ครับผม ก็ ครับอันนี้คือวัตถุประสงค์นะครับที่เราได้ทำเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ก็ ต่อจากนี้ไปนะครับก็จะเป็นการเคาะข้าวนะครับ แล้วก็ ให้ท่านปลัดจังหวัดอำนาจเจริญได้เป็นผู้นำเป็นประธานในการ ทำกิจกรรมนี้เนาะภาษากลางเขาเรียกอะไรไม่รู้ไอ้เคาะข้าวเนี่ย ออกฟาดข้าวนะครับพอดีผมไม่ค่อยเข้านี้เริ่มมัดที่2นะครับ
ภาษา อ้าวฟาด ให้เสียงน้ำให้เสียง
มัดหนึ่งเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วอันนี้เริ่มมัดที่2นะครับโอ้โห
อึบ
ข้าวเม็ดสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับหล่นลงมา
อึบ
วันนี้ไม่มีแดดด้วยนะครับวันนี้อากาศ
อึบ
กำลังดีนะครับ
อึบ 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 เอ้ย
อันนี้มัดที่ 3แล้วนะครับ
เอ้ย เอ้ย
มันก็ไม่นานนะครับมัดที่ 3ใช้เวลาไม่นานนะครับในการฟาดข้าวแต่ละมัด
เอ้ย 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 เอ้ย
เม็ดข้าวมันจะหล่นออกมา
เอ้ย เอ้ย เอ้ย
นะครับ โอ้ครับสุดยอดมากเลยครับอันนี้มืออาชีพจริงๆครับ ท่านปลัดจังหวัดมืออาชีพจริงๆครับ ลำดับต่อไปเนาะคงต้องเป็นกำลังพลแล้วแหละนะครับอันนี้ท่านปลัดจังหวัดได้เปิดให้แล้วนะครับ
โอ้ยเอาละเอาละโพดโพ จะแรงไปไหนครับท่านผบ.ท่านผบ.ร้อยจะแรงไปไหนครับนี่ โอ้ย
ผมลองทำดูจริงๆผมไม่เคยทำเลยนะครับเนี่ย เพิ่งมาฝึกครั้งแรก แหมมันก็ไม่เหนื่อยเท่าไหร่เนาะ
โอ้ ถ้าหม่อมแม่รู้หม่อมแม่ต้องมีทรงพระกริ้วแน่นอนเลยใช่ไหมครับ
ไอ้แรงเนี่ย ไม่ใช่มีแรงเฉพาะตอนฟาดข้าวนะฟาดอย่างอื่นก็มีแรงนะ
เฮ้ยไม่ธรรมดาแล้วนี่
จะหาว่าคุย
แข็งขนาดนั้นเหรอ
โยนเลยนะ โอ้โหไปละนะ
โอ้ยสุดยอดเลยครับเอาท่านผบ.ร้อย
แจ๋ว
ครับผม แจมครับ
ครับตามผมมา เดี๋ยวผมจะพามาดูอะไร เนี่ยนะครับ นี่คือของจริง
ระวังซัดใส่นะครับพิธีกรระวังซัดใส่นะครับ
นี่นะครับ นี่คือการ เคาะการฟาดข้าวไม่ใช่เคาะ ถ้าเคาะมันเบาๆอันนี้คือฟาดข้าวนะครับ
ตีข้าว
คือ
ครับ
กำลังพลของเราเนี่ยนะครับ มีความถนัดนักแลในเรื่องการฟาดไม่ว่าจะเป็นฟาดข้าวฟาดคน
พิธีกรกับมาเดี๋ยวไปหาพิธีกรกันเลยไว้บ่ได้เข่าภาพเลย
ฟาดอย่างอื่นด้วยนะครับ
มาแล้วครับมาแล้วครับยินดีครับ
มีความถนัดนักแล ฝน มาอีกแล้วเอ้าฝนมาอีกแล้ว
ไม่มีครับพี่ฝนไม่มีครับ
นะครับก็
ดูครับดู
น่าจะได้หลายสิบสอบนะครับ
ทีมงานนะครับดูทีมงานนะครับ
ก็ กินข้าวเหนียวนะครับ
ไล่จับโจรเราก็มาไล่อะไรฟาดข้าวนะครับ ครับก็ดู การฟาดนะครับ อันนี้ อะไร เขาเรียกฟอนมันใหญ่นะครับพี่ฮอนฟอนมันใหญ่
มัดมัน
มัดข้าวใหญ่
มัดข้าวใหญ่
ขออนุญาตใช้ภาษาอีสานไปด้วยนะครับเพราะว่าพูดไทยไม่ค่อยซัด
อ่ะ เรียกอะไรนะตะกี้ฟอน
ฟอนข้าวครับบ้านผมเรียกฟอนข้าว
ภาษากลางเขาเรียกมัด
มัดข้าว
มัด
อันนี้บ้านผมเรียกฟาดข้าวภาษากลางเขาเรียก
ฟาดข้าวนั่นแหละภาษากลางเขาเรียก
เอา เหรอ
ภาษาบ้านผมเขาเอิ้นตีข้าว
โอ้ อ๋อตีข้าว
ใช่
<laughs> เราเป็นไทยหรือเป็นอีสาน
อันนี้คือ ตั่งตีข้าวนะครับ ก็
โต๊ะ
โต๊ะตีข้าว
บ้านผมเรียกโต๊ะ <laughs>
ทำจากไม้เศษ ไม้
โอ้โหนะครับ
เศษนะครับ
คงไม่นานครับพี่ฮอนดูแล้วไม่นาน ไม่นานก็จะหมดครับ
มีอย่างหนึ่งเราไม่ได้เอามาด้วยฟอยล์หนาม
ครับ
เราขาดฟอยล์หนามอยู่
ก็ ดูเมล็ดพันธุ์ข้าว
คือมันเป็นไม้กวาดที่ทำจากไม้ไผ่ที่เป็นหนามเราจะเอามากวาดเศษขยะออกแต่ว่าเราไม่ได้เอามา
นะครับ ดูเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับปีนี้ต้องภูมิใจนะครับภูมิใจ
นะครับ
นะครับภูมิใจกับพี่น้องอสเรานะครับจะได้กินข้าวเมล็ด สวยๆนะครับ พันธุ์ข้าวก็
ข้าวเจ้าเม็ดเรียวๆ
ครับ
ข้าวเหนียวเม็ดอ้วนๆแบบนี้
ครับอันนี้เขาเรียกข้าว
ข้าวเหนียว
เหนียวนะครับ ครับซัดออกไปนะครับอันนี้เป็นเฟืองเอาไว้ให้งัวกินได้นะครับ
ฟางก็จะเก็บไว้ให้วัว
ไม่มีอะไรที่มันไม่เหลือเลยนะครับพี่ฮอนเฟืองก็ยังต้องให้งัวได้กินนะครับ คนกินข้าวงัวกินเฟือง ส่วนในท้องไร่ท้องนานี้อนาคตก็จะปลูกอะไรครับพี่ฮอน
ปลูก
เพราะเรามีน้ำ เป็นโคกหนองนา
จริง
เต็มรูปแบบ
ๆจริงๆว่าจะ ฟักทองก็ได้แตงโมก็ได้ปกติปีที่แล้วเราก็ปลูกแตงโม นะครับ
โอ้แตงโมปีแล้วกินแบบไม่หวานไม่ไหวเลยครับ
แตงโมปลูกในนาข้าวเนี่ย
อยู่ใส่วะ
นะครับ
แตงโมปีที่แล้วครับลูกขนาดนี้นะครับ กินไม่หวานไม่ไหวครับปีนี้เราน่าจะปลูกอีกไหมพี่
ก็จะปลูกอยู่ครับ
ปลูกจริงเหรอ
จริงครับ
หลังจากการฟาดข้าวนะครับ เราก็พักเบรกตอนนี้เที่ยงพอดีนะครับก็ภูมิใจเสนอนะครับเป็นเมนูบ้านๆนะครับจากทางอีสานบ้านเราเอามาเลยครับไข่ต้มครับขาดไม่ได้ครับไข่ต้มนี่ขาดไม่ได้เลยนะครับ
ส้มตำเราใส่มะกอกไหมเนี่ย
อาหารอร่อยนะครับโดยท่านผู้บัญชาก็มาร่วมนะครับในการรับประทานอาหารมื้อเที่ยงนะครับต้องกราบขอบคุณนะครับท่านหัวหน้าฝ่ายอำนวยการกองบังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดอำนาจเจริญนะครับท่านนายกองเอกฤทธิสันเทพิทักษ์นะครับ ครับก็มีทางท่านผู้ช่วยหัวหน้าฝ่ายอำนวยการกองบังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ท่านนายหมวดเอกพิชิตโสภารุณนะครับ ก็มาร่วมให้กำลังใจนะครับแล้วก็ทางพี่ฮอนสุดหล่อยังอยู่นะครับยังอยู่แก๊ง3ปอวันนี้อีกปอหนึ่งไปไหนครับพี่ฮอน
ไปกรุงเทพครับ
ไปกรุงเทพไปราชการนะครับปอปิ๊กนะครับ ครับต้มกบโอ้โหขาดไม่ได้นะครับ ครับต้มกบนะครับ เป็นกบในหนองนาโคกหนองนานะครับ
นี่ กบในหนองนาของเราเองใช่ไหม
ใช่ครับ
เนาะแล้วก็
ใช่ครับ
ส้มตำเนี่ยก็มะละกอจาก
ก็ในสวนเราครับในสวนเรา
ในสวนของเราแล้วก็ใส่มะกอกนะครับมะกอกก็อยู่ตรงนั้นครับ
ใช่ ต้นข้างหลังมี
ต้นมันอยู่ข้างหอประปาเยอะมาก
นะครับข้างหลังก็มีครับพี่ฮอนมีครบทุกอย่างครับไข่นี่ก็ ต้มได้ นะครับ
ใครเด็ด
ตอนนี้
ใครจากฟาร์มห้องจากบ้านได้
ทีมงานอสเรากำลังอร่อยอร่อยนะครับ ลงมือเลยครับลงมือเลยครับเชิญเลยครับ
กินกินกิน
ครับ พี่น้องเรานะครับอร่อยอร่อย
กินไว้กิน
รับประทานอาหารร่วมกันนะครับก็ต้องขอบคุณทาง ช่อง แม็คเบฟ Channel นะครับที่มา ถ่ายทำนะครับให้ความสนใจในอาชีพ ใน ภารกิจนะครับหลายๆหลากหลายนะครับ อันนี้ก็คือแปลงโคกหนองนานะครับ มารู้สึกว่าตรงนี้เป็น EP 3นะครับหลังจากที่เราได้นำเสนอไปแล้วนะครับก็มีอีกหลากหลายมุมนะครับที่ยังไม่ได้นำเสนอก็คงจะพบกันอีกเรื่อยๆนะครับหากมีอะไรก็จะได้พาแฟนเพจเราเที่ยวชมนะครับเป็นความภาคภูมิใจนะครับของทางพี่น้องอสเรานะครับโดย ความเมตตาจากผู้บังคับบัญชาทุกระดับนะครับอันนี้ก็ต้องกราบขอบคุณนะครับแล้วในภารกิจนะครับที่กระทรวงมหาดไทย นะครับหรือทางจังหวัดนะครับเราก็พร้อมนะครับสนับสนุนภารกิจที่ผู้บัญชามอบหมาย ยามศึกเรารบนะครับ ยามสงบเราก็พัฒนาแบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็เชิญทานอาหารก่อนนะครับ ครับหลังจากรับประทานอาหารมื้อเที่ยงเสร็จร่วมกันนะครับ ก็ทางโคกหนองนากองร้อยอสจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ก็จะได้มอบ กล้วยน้ำว้าตึงๆนะครับ สดๆจากไร่นะครับ ให้กับทางผู้บังคับบัญชานะครับ แล้วก็เพื่อให้มันยืนนะครับ นายมาเราก็มีสิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับ ทางพืชผลทางการเกษตรให้นายนะครับ ก็จะขออนุญาตมอบให้นายเลยนะครับ
รับกล้วยกล้วยเนี่ยนะครับ ก็ เป็นอาหารสุขภาพ นะครับกินแล้ว แทนข้าวได้อิ่มและที่สำคัญนะครับ การดำรงชีวิตหรือการทำงานทุกอย่างก็จะง่ายเหมือนกล้วยๆนะครับ ขอบคุณมาก